กลับมาติดตามกันต่อในช่วงนี้ถึงเวลาที่คุณสุรชัยจะพาไปเที่ยวแล้วนะคะ
ครับพาไปเที่ยวภูเขาหรือว่ายอดดอยนะครับภาคเหนือของเราถือว่าเป็นจุดขายเลยในช่วงนี้ครับอย่างเช่นที่ยอดภูชี้เดือนนะครับอยู่ที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายตอนนี้เขาบอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่5องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็มีทะเลหมอกสวยงามเลยครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายสภาพอากาศโดยทั่วไปนี่ยังคงหนาวเลยนะครับยิ่งบนยอดดอยนี่ถือว่าหนาวจัดจุดนี้ก็คือบนยอดภูชี้เดือนซึ่งมีความสูงมากถึง 1,742 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วก็มีทางขึ้นอยู่ที่บ้านร่มฟ้าหลวงหมู่ที่ 12 ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเช้าวันนี้ครับเขาวัดได้ 5 องศาเซลเซียสนะครับแต่ว่ายังไม่มีปรากฏการณ์เหมยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งเนื่องจากว่าบนยอดภูมีลมแรงตลอดเวลาครับ เหมยขาบก็เลยไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นผลดีกับนักท่องเที่ยวครับที่ได้ไปเยือนในครั้งนี้ได้เห็นภาพความสวยงามบางคนเขาบอกว่ายืนเอาร่างกายเนี่ยปะทะกับลมหนาวอย่างเต็มที่เลยล่ะครับ
อืม นะคะคุ้มค่าจริงๆค่ะ โดยบนยอดภูชี้เดือนในเช้าวันนี้เนี่ยนะคะโหสวยมากนะคะเก็บภาพไว้เยอะๆเลยนะคะ
นี่เลย ครับ โอ้เท่เลยนะครับ
ไม่เห็นหน้าเราไม่เป็นไรเอาภาพบรรยากาศข้างหลังกันเอาไว้ก่อน
<laughs> ใช่
เขาบอกว่าสภาพอากาศเนี่ยเป็นใจค่ะยามพระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า
<laughs> ครับ
จะเห็นเส้นสีส้มตัดกับขอบฟ้า มีทะเลหมอกสีขาวลอยตัวอยู่สวยงามจริงๆ เราได้เห็นภาพมากๆนะคะ เป็นความงดงามของธรรมชาติที่ไม่แพ้ยอดภูใดๆที่อยู่ใกล้เคียงกันเลยค่ะ ซึ่งจุดนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะคะคุณผู้ชมเนื่องจากทางขึ้นไปบนยอดดอยเนี่ยยอดภูเนี่ยมีความสูงชันค่ะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวที่ต้องการขึ้นไปนะคะ ก็สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเตรียมได้ แต่ขอให้เป็นรถแบบขับเคลื่อน4ล้อค่ะ ไว้ก็น่าจะปลอดภัยดีนะคะ แล้วก็เพราะว่ามันจะต้องใช้แบบแรงมาก
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีรถแบบนี้นะคะ ก็จะมีรถ4ล้อเนี่ย ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยเขามีไว้บริการด้วยเหมือนกัน
ครับสวยงามมากนะครับหลายๆคนไปชี้ตะวันครับไปชี้ตะวันที่ภูชี้เดือน
นะคะ อืม ใช่